อย่าลืมกดติดตามและกดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เราก็มาดูฟังก์ชันต่อไปเลยนะครับ ฟังก์ชันต่อไปนะก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับ การแตะอย่างง่าย สำหรับฟังก์ชันการแตะอย่างง่ายนะครับ ก็จะเป็น ฟังก์ชันนะครับ ที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับผม ตรงนี้เลย ฟังก์ชันการแตะอย่างง่ายนะครับ ก็คือเป็นถ้าเป็น iPhone นะครับ ก็จะเป็นปุ่มนำทางนะครับผม ส่วนฟังก์ชันนี้นะครับ ผมก็สามารถตั้งค่าได้ หลากหลายนะครับผม ถ้าเพื่อนๆจะปิดก็ สามารถแตะปิดตรงนี้ได้เลย กดเปิด ก็จะเป็นการเปิดฟังก์ชันนะครับ มาดูที่นะครับ หน้าตาของฟังก์ชัน กดไปที่สกินส่วนบุคคลนะครับผม ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับผม ว่าจะใช้แบบไหนนะครับ ของเดิมๆนะครับ ก็จะเหมือนปุ่ม iPhone นะครับ จะเป็นปุ่มนำทางนะครับ ก็ตั้งให้เป็น นะครับผม นักสำรวจอวกาศได้นะครับ รูปส้ม หรือว่า เป็ดน้อยนะครับผม หรือว่า อื่นๆนะครับผม ตัวนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้นะครับผม ว่าเพื่อนๆอยากได้ปุ่มนำทางนะครับ เป็นแบบไหนนะครับผม ก็กดใช้แอปนะครับ ส่วนปุ่มนำทางตรงนี้นะครับผมสามารถปรับแต่งได้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ฟังก์ชันนะครับของปุ่มนำทางตรงนี้นะครับผม เราสามารถเลือกได้นะครับผม ก็ในปุ่มนำทางก็จะมี screenshot นะครับ ล็อกหน้าจอพื้นหลังอะไรพวกนี้ มีไฟฉายพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็จะมีคำสั่งนะครับ การแตะตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากเปิดเมนูนะฮะ เพื่อนๆสามารถใช้ปุ่มนำทางตรงนี้ครับผม กดบันทึกหน้าจอหรือว่าเลือกฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งได้นะครับเพื่อนๆนะครับผม สมมุติถ้าเพื่อนๆนะครับ เลือกไปที่ เครื่องคิดเลขนะครับ เวลาเรากดปุ่มนำทางตรงนี้ครับ มันจะเปิดเครื่องคิดเลขขึ้นมาให้นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม เขาก็จะเปิดเครื่องคิดเลขมาให้ เพื่อนๆก็สามารถนำไปประยุกต์นะครับ ใช้งานได้นะครับ ในหลากหลายแบบนะครับผม นะครับผม ก็จิ้มนะครับ จิ้มรูปส้มตรงนี้ครับ ก็จะเป็น ตัวเครื่องคิดเลขมาให้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากปรับแต่งเหมือนเดิมนะครับ ก็ปรับ ไปที่แตะแล้วก็เป็นเมนูเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยก็เราสามารถเลือกได้ครับ ถ้าเป็นเมนูครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับผม มาดูที่ฟังก์ชันนะครับ ตรงนี้แตะสองครั้งนะครับผม ก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับผม มีให้เลือกหลากหลายเมนูเลยนะครับผม กดค้างไว้นะครับ เพื่อกลับครับผม ตรงนี้ ก็ทำได้เช่นกันนะครับผม กดค้างไว้นะครับผมเลื่อนขึ้นนะครับผม กดค้างไว้เลื่อนขึ้นนะครับ เป็นเครื่องคิดเลขนะครับแล้วกัน กดค้างไว้เลื่อนลงนะครับผม เปิด screenshot ลองกดค้างไว้นะครับ เลื่อนลง เนี่ยครับผม มันก็จะทำการ capture ให้นะครับผม กดค้างไว้นะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ ก็จะเปิดเครื่องคิดเลขมาให้เรานะครับ สามารถประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการแสดงผลนะครับ ก็คือเป็นความเข้มนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอา แบบเข้ม แบบจางประมาณไหนนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือกได้หมดเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นฟังก์ชันนะครับ การแตะอย่างง่ายนะครับผม ก็ อย่าลืมกดปุ่ม subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เดี๋ยวมีฟังก์ชันอันไหนต่อไป เดี๋ยวเราไปติดตาม ในคลิปถัดไปเลยครับ สำหรับฟังก์ชันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการใช้งานอัจฉริยะนะครับ เข้าไปดูก่อนนะครับผม สำหรับฟังก์ชันการใช้งานอัจฉริยะตรงนี้จะมี หลากหลายฟังก์ชันย่อย มากนะครับผม เรามาดูหลักๆนะครับผม ก็จะมียกกลับขึ้นมาเพื่อใช้งานนะครับ ยกกลับขึ้นมาเพื่อใช้งานอันนี้นะครับ ก็ เพื่อนๆสามารถเปิดฟังก์ชันนี้ได้นะครับ ก็คือเวลามีการยกนะครับผม กลับเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับ สมมุติว่า การยกกลับมาก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้นะครับผม แล้วผมปิดล็อกนะ ตัวเครื่องจะทำการเปิดให้เราอัตโนมัตินะครับผม ทำให้เราสามารถนำกลับมาใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้นะครับผมแนะนำเพื่อนๆนะครับ ต้องตั้งสแกนใบหน้าไว้ด้วยครับ เวลาเวลาการใช้งานนะครับผม ถ้าเราไม่ได้ตั้งเอาไว้นะครับ เวลา เรา ยกกลับขึ้นมานะครับผม มันจะไม่ปลดล็อกให้ เพราะว่า เราไม่ได้ตั้งค่าสแกนใบหน้า ถ้าเราตั้งค่าสแกนใบหน้าแล้วก็ฟังก์ชันนี้ก็คือจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับผม แต่ข้อเสียของฟังก์ชันนี้ก็คือเพื่อนๆระวังครับผม มันมีโอกาสหน้าจอนะครับผม ที่จะ เปิดได้ด้วยตัวเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นการระวังนะครับ ส่วนฟังก์ชันต่อไปก็ เป็นการแตะหน้าจอสองครั้งให้สว่าง ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม สามารถแตะหน้าจอสองครั้งทำให้สว่าง มาดูฟังก์ชันการใช้งานอัจฉริยะนะครับ การปลุกอัจฉริยะนะครับผม ตรงนี้นะครับผม ก็คือว่า ในสมาร์ทโฟนของ vivo นะครับผม เวลาหน้าจอดับ เวลาหน้าหน้าจอดับอยู่นะครับ เพื่อนๆนะครับ สามารถวาด รูปต่างๆบนหน้าจอได้นะครับผม แล้วก็ฟังก์ชันนี้นะครับต้องใช้ร่วมนะครับ การปลดล็อกด้วยใบหน้าด้วยนะครับผม มันถึงจะได้เต็มประสิทธิภาพนะครับผม เช่นเลื่อนขึ้นเพื่อปลดล็อกนะครับผม เลื่อนลงเพื่อถ่ายรูปนะครับ วาดตัว C นะครับ เหมือนหน้าจอที่เขาทำไว้ครับ วาดตัว C เพื่อเปิดการโทร วาดตัว M เพื่อเล่นเพลง วาดเส้นแนวนอน เพื่อเปลี่ยนเพลง วาดตัว E เพื่อเข้าเบราว์เซอร์ แล้วก็วาดตัว F เพื่อเข้า Facebook นะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันในการปลุกอัจฉริยะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับผม ฟังก์ชันปลุกอัจฉริยะนะครับ ปาดนิ้วขึ้นนะครับ แค่นี้เองนะครับผม ก็ จะเป็นการ เปิดหน้าจอแล้วนะครับผม ลง เปิดคาเมรานะครับผม นี่นะครับผม ง่ายๆเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับผม การปลุกอัจฉริยะมีหลายฟังก์ชันนะครับเพื่อนๆ วาดตัว C นะครับเพื่อโทรออก ปิดหน้าจอ วาดตัว C มันก็จะไปที่ปุ่มกดให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆลองประยุกต์ใช้ได้นะครับผม วาดตัว F นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ใช้ Facebook ก่อนนะครับผม นี่นะครับผม ก็จะเปิด Facebook ได้แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆนะครับสำหรับฟังก์ชันนะครับ สำหรับฟังก์ชันการปลุกอัจฉริยะนะครับ มาดูการโทรอัจฉริยะอันนี้นะครับผม ก็จะเป็นการใช้งานนะครับ เป็นการหยิบมือถือขึ้นมานะครับ แล้วก็ แนบไปกับหูเรานะครับผม มันก็จะรับสาย ให้อัตโนมัติเลยนะครับผม อันนี้เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้งานได้นะครับผม สำหรับฟังก์ชันนี้นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันนะครับ การการรับสาย อัจฉริยะนะครับเพื่อนๆ เป็นการยกขึ้นมานะครับผม แนบกับหูก็จะเป็นการรับสายอัจฉริยะนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นการเขย่าเพื่อเปิดไฟฉายนะครับผม สำหรับฟังก์ชันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ ให้เพื่อนไม่แนะนำเพื่อนๆเปิดใช้ ถ้าเพื่อนๆขี่รถหรือว่าขับรถอะไรอย่างเงี้ยครับผม มันมีโอกาสเปิดไฟฉายได้เองนะครับผม แค่เพื่อนๆนะครับเขย่า นะครับเพื่อนๆ มันจะเปิดไฟฉายให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเพื่อนๆขยับ ก็มันจะมีทางลัดในการเปิดไฟฉายอยู่นะครับ ถ้ามีการกระเทือนอะไรเงี้ย ไฟฉายเราอาจจะเปิดเองได้ ตัวนี้ก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ครับผม ก็สำหรับฟังก์ชันนะครับ การใช้งานอัจฉริยะนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆมาดูฟังก์ชันต่อไปนะครับผมก็เข้าไปที่เดิมนะครับ ทางลัดและการเข้าถึงนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการดำเนินการด่วนนะครับ ฟังก์ชันการดำเนินการด่วนนะครับ ก็จะเป็นนะครับผมเขาก็จะอธิบายบอกนะครับผม การดำเนินการด่วนนะครับ ก็คือเมื่อหน้าจอของเพื่อนๆนะครับ ดับอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดที่ปุ่ม volume down ก็คือปุ่มลดเสียงค้างไว้นะครับผม จะเปิดการใช้งานฟังก์ชันที่ระบุนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆจะเปิดไฟฉาย เพื่อนๆก็ตั้งไว้เป็นไฟฉายนะครับผม จะเปิดเป็นเครื่องบันทึกเสียงก็ตั้งเป็นเครื่องบันทึกเสียง เปิดกล้องถ่ายรูป เปิด Facebook เปิดแอปได้หมดเลยนะครับ ก็คือกรณีถ้าเพื่อนๆนะครับ เปิดไฟฉาย ก็เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม volume down นะครับผม ค้างไว้ในขณะหน้าจอดับนะครับผม ก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับผม แต่ถ้าเป็นกรณีฟังก์ชันอื่นๆนะครับผม ผมแนะนำก่อนนะ กรณีเป็นฟังก์ชันอื่นเพื่อนๆนะครับ ควรจะตั้งสแกนใบหน้าเอาไว้ด้วยนะครับผม เพราะว่าเวลาเพื่อนๆนะครับ ตั้งคำสั่งลัดนะครับ คำสั่งนี้นะครับ หน้าจออาจจะต้องเปิดอยู่นะครับผม ก็คือเรากดปุ่มนะครับผม แล้วก็กดยกเครื่องขึ้นมาให้สแกนใบหน้า แล้วคำสั่งนั้นถึงจะทำงาน ตรงนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดนะครับ ในส่วนของคำสั่งนั้นๆ ผมลองแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้นะครับผมตั้งไปที่เครื่องบันทึกเสียงนะครับ ขณะที่หน้าจอผมดับอยู่นะครับผมนะครับ มันจะติดตรงหน้าจอครับเพื่อนๆนะครับ ติดตรงหน้าจอครับ เพื่อนๆอาจจะต้องสไลด์นะครับ หนึ่งรอบ ตัวเครื่องนะครับ ก็จะทำการปลด ปลดให้เรา แล้วก็ทำการบันทึกเสียงให้ครับ จะเป็นประมาณนี้ เราลองอีกครั้งนะครับผมเดี๋ยวลองอีกครั้งนะครับเพื่อนๆ เพื่อทำการบันทึกเสียงนะครับ สไลด์ขึ้นมาเพื่อปลดล็อกใบหน้านะครับ ตรงเนี้ยเสียงถึงเริ่มบันทึกให้นะครับผม ก็ฉะนั้นพวกนี้จะเป็นข้อจำกัดในการใช้งานแอปนะครับผม ก็สามารถเปิดฟังก์ชันลัดได้ครับเพื่อนๆ แต่ว่าพอเปิดเข้ามาแล้วนะครับผม จะติดที่หน้าจอล็อกนะครับผม ทำให้เพื่อนๆนะครับ ต้องปลดล็อกนะครับ ถึงจะใช้งานฟังก์ชันพวกนี้ได้นะครับผม ฟังก์ชันกล้องถ่ายรูป Facebook ก็น่าจะเช่นเดียวกันนะครับผมว่า ฟังก์ชันพวกนี้จะต้องเปิดเครื่องเข้าไปใช้งาน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฟังก์ชันการใช้งาน แบบด่วน